ฟะกุลลุมาซิวาฮุมินัลมะลาอิกะตะ วันอัมบิยะฟัฎลันอันฆอยริฮิมฟะลัยซะบิอิลาฮินวะลาละฮูมินัลอิบาดะชัยอุนวะ อัซบัตอันอิลาฮิยะตะลิลลาฮิวะฮดะบิมานะอันนัลอับดะลายะละฆอยเราะฮุอัยลายักซุดูฮุบิชัยอินมินัตตะอัลลุฮวะฮุวะตะอัลลุกอัลกัลบิลลซียูจิบุกัศดุฮุบิชัยอินมินอันวาอินอิบาดะกัดดุอาวัซซับอิวันนะซัรวะฆอยริซาลิก ท่านเชคได้กล่าวอีกว่าทุกสิ่ง ที่อื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นมลาอิกะฮ์ต่างๆที่ อยู่ใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือบรรดาอัมบิยะห์ต่างๆที่เป็นผู้ที่ใกล้ชิดเป็นผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักที่สุดและอื่นจากพวกเขาเหล่านั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือว่าเป็นคนปุถุชนธรรมดาจะเทียบกับบรรดาอัมบิยะห์ได้อย่างไรด้วยเหตุนี้บรรดามาลาอิกะห์บรรดารอซูลของพระองค์ก็ไม่สามารถที่จะยึดหรือให้เป็นอิบาดะห์แก่พวกเขาเหล่านั้นได้หรือก้มกราบแก่พวกเขาเหล่านั้นได้ ไม่ว่ารูปแบบอิบาดะห์ใดก็แล้วแต่ ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการที่ท่านหรือการที่บุคคลหนึ่ง ยืนยันการอิบาดะห์แด่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงพระองค์เดียวหมายถึง การที่บ่าวคนหนึ่ง ไม่เคารพอิบาดะห์หรือไม่ซีโรราบอื่นจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มุ่งหมายไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่เป็นในรูปของอิบาดะห์ ไม่ว่าจะเป็นการยึดติดหัวใจกับสิ่งอื่น ก็ไม่ได้ เพราะการยึดติดกับสิ่งอื่น สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นชนิดของอิบาดะห์ ถือเป็นสิ่งที่เป็นการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในรูปของการวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ในรูปของการเชื่อสัตย์พีในรูปของการบนบานต่างๆในรูปของการ สาบานต่างๆและอื่นๆอีกมากมายไม่สามารถที่จะให้การอิบาดะห์อื่นจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ อยู่ในหนังสือชะฮาดะตานวะมะนาฮุมาวะมาตัสตันซิมุฮุกุลลุมินฮุมาของท่านเชคอิบนุจิบรีนหน้าที่22และในหนังสืออัดดีนุลคอลิสของท่านซิดดีกฮัสซันคอดเล่มที่1หน้าที่189ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน คำต่อมานั่นก็คือวันนัฟยุอิซัน ประโยคในการปฏิเสธพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคืออะไร นั่นก็คือนัฟยุนอิลาฮียะห์ วะอิสติฮกากุนอิบาดะห์อัลกุลลิมาซิวัลลอฮิอัซซะวะญัล คือการปฏิเสธการอิบาดะห์ และ ปฏิเสธ สิ่งที่สมควรที่จะได้รับการอิบาดะห์ทุกสิ่ง อื่นจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงยิ่งใหญ่